อันนี้หวัดดีค่ะป้าเดือนถ่ายหลังบ้านป้าเดือนให้เบิ่งเนาะเบิ่งแม่ป้าเดือนปลูกกัน ข่าปลูกมะเขือไว้เต็มเลยเพิ่นกวาดเพิ่นเคลียร์หลังบ้านจนเกลี้ยงเลย บ้านอยู่ติดติดกันเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ข่างามงามมึงเนาะเป็นหน่อเต็มเลย ข่างามคัก หลังบ้านป้าเดือน เบิ่งพระอาทิตย์ ตอนบ่ายก็สิได้ไปสรงน้ำกระดูกเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยให้เบิ่ง หลังบ้าน บ้านติดติดกันหัวติดกันเลยค่ะเนาะ เบิ่งเนาะ อันนี้ป้าเดือนปลูกกล้วยหอม ซื้อเขามาต้นละ20 บาทสุกกล้วยหอมทองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าต้นกล้วยหอมทองมึง ผักเสี้ยนงามงาม เพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะเนาะ นั่นต้นผงชูรส ป้าเดือนสิพาทัวร์บริเวณบ้านแม่ป้าเดือน อันนี้เล้าข้าว เล้าข้าวเนาะค่ะเนาะเบิ่งเพิ่นเก็บอันลังกระดาษไว้ แม่ใหญ่เก็บลังกระดาษไว้ พุ่น ฟืน มันไปซื้อเขาเพิ่นมาดังฟืนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ตะไคร้งามงาม เบิ่งยานางงามคักงามแน่พุ่น ยานางงาม มีต้นยอนำมีต้นยอ บักนาวดกดก เบิ่งบักนาวดกดกเต็มต้น บักนาวแม่ป้าเดือนดกคือหยังนี่พุ่นน่ะ บ่ได้ซื้อกินเลยดกเป็นพวงเลยมื้อนี้ ดกคักดกแน่ โอ้อันนี้ต้นใหญ่แล้วพุ่นน่ะ กำลังเป็นดอก กำลังเป็นหมาก โอ้ใหญ่แล้วต้นอันนี้ คันจำบ่ได้แม่นลูกท้อบ่นี่ ป้าเดือนจำ ลูกท้อคักนั่น อันนี้ต้นท้อหรือต้นหยังน้อย้านเป็นต้นท้ออยู่กำลังออกดอกนะออกดอกเต็มเลย ออกดอกเต็มเลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งมะเขียบกำลังเป็นหน่วย เป็นหน่วยน้อย อันนี้ก็บ้านข้างกันเนาะค่ะเนาะ เป็นหัวขึ้น เพิ่งเอาอินทผลัมน้อยๆมาปลูกไว้กำลังเป็นยอดโผล่ขึ้นมา แซมเหมือนกับต้นอันนี้ <laughs> เอาปลูกติดกันคัก บ้านติดติดติดกันเลยเด้อค่ะเด้อบ้านโคกกลางแสงสว่างมันอยู่ติดติดกัน มีหัวแม่ป้าเดือน อันนั้นเล่าเขาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งยานางงามงาม งามคักงามแน่ พุ่นน่ะเป็นภูมิอยู่ยานางงามคักหลาย บักนาว บักนาวกระดกพ่อบักนาวบักนาวดกดกเบิ่งแน่ ยามมันสุกมากเปียกกันบางๆเลยบักนาวดกคักดกแน่พุ่นน่ะ บ่ได้ไปซื้อบักนาวกินเลยดกคัก อันนั้นประตูบ้านป้าเดือนเปิดบ่ได้หลานน้อยสิแล่นออกเนาะค่ะเนาะประตูบ้านแม่ป้าเดือน คันเปิดจั่งซี้น้องแล่นออกโลด เบิ่งต้นนางกวักงามงาม ป้าเดือนได้ถ่ายข้างบ้านให้เบิ่งกับหน้าบ้านให้เบิ่ง ทางพุ่นหัวติดเข้าไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะได้เข้าไปแต่ได้แค่นี้ เบิ่งดู นี่ล่ะ บ้านแม่ป้าเดือนป้าเดือนถ่ายบริเวณบ้านให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันซ่อนยานางงามงามเบิ่งยานางงามคักงามเนี่ย พุ่นน่ะบ่ต้องได้ไปเอาใส่มากินเลยยานางงามคักหลายพุ่นน่ะปงอั่วรวย ตะไคร้คือกัน ตะไคร้ก็งามงามนะ พุ่นน่ะ อันนี้อัน แม่ป้าเดือนชอบเฮ็ดสาดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นปลูกไว้เพิ่นก็ไปตัดทีละเล็กละน้อยมาริ้วมาตากไว้ เขาเอิ้นผือ เมื่อป้าเดือนสิไปเบิ่งผือเพิ่นปลูกไว้เพิ่นก็มา เพิ่นขยัน นั่นผือเพิ่นปลูกไว้ เพิ่นก็ไปตัดแล้วเพิ่นก็เอามาซอยไว้เทื่อเล็กเทื่อน้อยแล้วเพิ่นยามนั้นได้เป็นผืนแล้วเพิ่นก็เอาไปตำเนาะเนาะ คุณค่าเพิ่นงามงามค่าแม่ป้าเดือนปลูกไว้เบิด เบิ่งมะเขือเพิ่นงามคือหยังพุ่นมะเขือ งามคักงามแน่ งามหลายเนาะค่ะเนาะ ข่าก็งาม อันนี้เป็นต้นมะเขือมะเขือเคี่ยบ้านเฮาเนาะเบิ่งแหน่เพิ่นปลูกไว้กำลังสิเป็นหน่วย รดน้ำบ่ทันแล้วเดี๋ยวป้าเดือนสิมารดน้ำให้เพิ่นใหม่อีกอยู่ ป้าเดือนสิได้เริ่มแต่งตัวไปวัดเนาะค่ะเนาะสิได้เฮ็ดของไปทำบุญนำเพิ่นเพราะว่าบ่ายสิได้ไปสรงน้ำพระ ป้าเดือนก็เลยให้มาเบิ่งบริเวณบ้านแม่ป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็บ้านอีกหลังหนึ่งบ้านเขาเจ้า อยู่ตั้งแต่เกิดพุ่น ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก การ ให้กำลังแรงใจป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ เบิ่งนกน้อยมะขามหลายหลายพุ่นน่ะ บ้านตรง บ้านฝากกันไปเนาะค่ะเนาะมะขามดกดก บ้านนั่นเขาเพิ่นที่กว้างกว่าเฮียนป้าเดือนเฮียนป้าเดือนที่บ่กว้างปานใดเนาะ สิได้จักสองงานน่ะที่เฮียนป้าเดือน อยู่นี่เนาะ ป้าเดือนสิจบคลิปเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามากก็ให้กำลังแรงใจป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆปีใหม่สงกรานต์ไทยก็ให้เจริญรุ่งเรืองเบิดสุคนสุขภาพแข็งแรงสุคนเด้อค่ะเด้อเอาไว้เท่านี้ก่อนป้าเดือนสิจบคลิปก่อนคนมันหลายสวัสดีค่ะ